สบายดีครับพทุทโมท่อมไหวทีตลาดน้องแก้เพื่อเมืองเล็ดครับ<า>เราจะไดลูกนี่ยสองเก่าเก่าค่ร่อยค่ะผู้คุยแม่เดินสองมืนเก่าพันหาร่อย เก้าครับแข่งขาก็ดีแนวดีอยู่สูงรสไลด์ะไล่สามเจ็ค่ะอืมลูกลูกใครนี่ลามชนต่อร่องได้ได้ค่ะเอ้าปลาเบอร์โทรลูกสาวศูนย์เก้าสามเจ็ดแปด่งค่ะห้อยห้อยหมูกละสินค่ะอ่ามันหมาตัหลูกเด้คพ่อสวัสดีครับ เอามาขายให้ซื้อด้วยนีเาา่เอามาขายเอามาขายเอาเจ้าบาลล้วเนี่ยเก้าพันห้าเก้าพันหาผู้อ,อะแม่แม่แม่เออเอ้าไปพอไปผูเ้เท่าแม่ลูกอือลูกไผ่หนูกะสั้นไงโอ,อ้หน้าตาไหม เครื่องได้ตาแต้มแก้มแจมเปิรรศัพท์ราคาสีเนห้าันบาทสูงลอยเท่าไหรสูงลอ้าี่ตดสีเว่าเลยตต่อรองได้นะลูกเนาะอาไขมังน้าป่าเบอรทู่รุ่นแปดสามุ่นแปดสามเก้าเก้าตเก้าร่แปดหนึ่งสามจากสายลูก นั่น้าตาเนะี่ยลูกเล็กขายเหมือนเราบ่ลูกเล็กขายเหมือนเราบ<ะ>อสอาส์แมนมา,มา,มานแต่เด้ขอขอบคุณเป็นมอเนื้อครับเนื้อยซื้อเหมือนกั่หมดเพราะเ,ะเป็นยังวันตะวันยังวันตะเด้งเงินวันตะเด้กขายครับ คุณหอคุณมองท้อไมปกลมดูย่ขีดนท้องไหคุณหมอแม่ลูกคือแม่เดียวครับเดินแม่เดียวตัวนี้ตัวผัวเอาเท่าได้อ่านี่ตันนี้เปิดบสิเกล่าไหมนี่เก่าตัวนี้ดีจังยังโบจักเพื่นจับไปเพื่อนครับเพื่อเราลวไปจอด

แม่เดียวบุ๊กแม่เดียวผสมเป็นตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่บุสองหมื่นสองพันบาทโอ้เงียสูงเลยสามที่บุ๊กตัวนี้เด็มันเจ้าเจ้าบาทเจ้าเจ้ามัวส้นกับยายมันส้นตัวต่อรองได้คือเก่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ ว่าไปยามเ้นวเคจแปดนึงจากสายับ<ป>เอ้ามันมานเลยครับเด้อปุ่มนี่ยักษตัวลูกไสน้นี่แม่แม่ทั้งสองว่ะเอาเท่าไหร่ล่ะ โตครับดคดเนื้อครับเนื้โซลาสารที่เก่าครับสัคู่เนี่ยสาม,ามหมื่นเก้าถือเราต้องเขาเดี๋ยวไปขายงวัวงพอแล้วเน,บบนาะเฮ้ยลูกไส้ามาผูเดียวแต่ลูกมากวางูครับสาที่เรื่องเรียนอยูสันใดมอนน์ครับนงเรียนไดลูก ลรงเรียนพดุแมรีพดุรีสารคาครับลาดก่งตวมาซอยพอซอยแม่ปูขึ้นเมียนกล้วยปูกเอาจ้าบาทลูกชยห้องไว้ชิบเกห้องไว้่มืนเกบห้องเอ้าทังรถก็คือกักคือกักบาทเอาไม่เโรไถใหญ่บ้ลกันมาทำกันตีลลงนี่ ตัวนี้เอาเท่าไรตัวเถิกนั่นเอาเทอะไรลูกไส้ฮะยังกว่าสองมืนเก่าอันนี้มื่นเทอไรกัลูกมื่นเก็ครับมื้นเกอันนี้2องมนเก่ล้วยผูกกับไอเบียดหน้ามาไหา้ไปจัะเทียไปบัวอือส่พ่อแม่ทำมาหากินฝากเบืรอโทษลูกไส้ศูนเกาย์เก้าเ 440 3951อันนี้โรงเรียนไหนนี่โรงเรียนผดุงนาลีเออมาทำการผดุงนาลีเอาปลาเบือโตตัวดีเข้าอ่ะศูนย์ยบ้าไปเก้าหนแล้ว่อเ้าอยยงหอยจะงกันละหอยเอ้ยเอาซอยพ่อเมียหากินลูกเข้า กนดีเอาเท่าไรครับนี่เอาเท่าไรนี่เมือนของพันหาท่องไป,งไปสามเดือนกลัวสามเดือนกลัวประกันท่องแล้วเขาว่ามากกว่าบ<อ>้านน้ำแม่ลูกสาวมัน,มนแบบนล้วเครับปอดยลูกสาวมันจิง่ายยังไงเขาจะแม่มันหาย<อ>ให้มือ่อนเทแรก่อน ห้องเมืหกันหาเมือหกันหาโอ้อสนเออเมือหกันหาเป็นตัสอเ่า็ตาต้อได้อีกวะนี่ต้อได้เอาฝากเื่อบอร์ว่าสองห้ซเจเก้าศูนจากไสครับจากซีสเกตอ้าวมันหวานหลับจงอยู่ตัวหือกระทั่งไปสวนะพุ่มไปดีจงเลาวเอาเอาครับมันหวานครับ อันนี้ขายเหมือนหรือเปล่าครับอันนี้แม่ลูกวะนี่เอาเจ้าวบาทครับสามหกสามหกแม่ผสมเป็ดนะเกินมากๆเลยละเหมือนสามหกต้นนั่นดิสองห้าเอ็นตีบเฉียงเลยงามยาวดีอยู่ ฝากเบอร์ากเบอร์ด้ละเอาาศูนย์เก้าหนึ่งากหกศูนย์สามหาสองสี่คอยอย่างก่อนคอยกูชอบมันคอยมันมาซื้ออาจาซื้อซื้อไอ้เ้ายู่หัดค้ายๆันได้อยู่สบายดีครับ